สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ YouTube ช่องของเพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตงานแม่บ้านกันหน่อยนะครับ หลายคนกำลังมองหางานแม่บ้านครับ งานแม่บ้านนี้อยู่ที่นิคมปิ่นทองหนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวตรงประกาศตรงนี้นะครับ มีรับพ่อบ้านสี่คนแล้วก็รับแม่บ้านหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเขาได้คนครบหรือยังนะฮะ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปีนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใครอยากได้งานอะไรที่ไหนยังไงก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนได้งานนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันนะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ผมโทรจากเพจหางานครับ
ครับผม
ไองานแม่บ้านเข้าบริษัทนิชชินปิ่นทองหนึ่งได้คนครบหรือยังครับพี่
ยังเลยค่ะ
ยังเนาะ
มาขอไปสมัครได้เลยค่ะ
เอ่อผมเป็นแอดมินเพจครับ เดี๋ยวประกาศลง YouTube แล้วก็ TikTok ให้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
เอ่อก็คือตามจำนวนนี้เนาะผู้ชาย ผู้ชายก็คือพ่อบ้านเหรอฮะสี่คน
ผู้ชายคือฝ่ายผลิตค่ะ
อ๋อ ผู้ชายคือฝ่ายผลิต แล้วผู้หญิงหนึ่งก็คือแม่บ้าน
ใช่ค่ะผู้หญิงผู้หญิงคือแม่บ้านตำแหน่งแม่บ้าน
โอเค
แล้วก็ไทยไทยเมนเทครับผู้ชายค่ะชายล้วน
ไทย ไทยเมนเทครับรับฝ่ายผลิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไทยเมนเทครับฝ่ายผลิตผู้ชาย
ฝ่ายผลิตชายใช่ค่ะ
ได้ครับ ถ้าใครสนใจก็ให้โทรเบอร์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์หกสาม เจ็ดหกสี่ เก้าสี่เก้าสี่
เจ็ดหกสี่ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ อ๋อ ก็สรุปว่ารับแม่บ้านหนึ่งคนนะครับ ที่เหลือเป็นฝ่ายผลิต <laughs> ฝ่ายผลิตชายเข้านิชชินปิ่นทองหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้บอกไทยเมนเทคใช่ไหม ไทยเมนเทคอยู่แถวหนองเยบูหรือเปล่านะฮะ ก็เบอร์โทรอีกครั้งก็แล้วกัน ศูนย์หกสาม เจ็ดหกสี่ เก้าสี่เก้าสี่ นะครับ ขอทุกคนได้งานนะ สวัสดีครับ